งั้นทุกวันเราต้องทำสมาธินะต้องทำในรูปแบบต้องมีวิหารธรรม แล้วรู้ทันจิตตัวเองไป จิตหลงไปคิดรู้ทันจิตถลำหลงไปเพ่งรู้ทัน เราจะได้ทำไปเรื่อยๆนะเราจะได้จิตที่รู้เนื้อรู้ตัวขึ้นมา จิตที่ตั้งมั่นรู้สึกตัวขึ้นมา รู้สึกตัวแล้วก็ดูไป กายกับจิตนั้นคนละอันกัน เวทนากับจิตก็คนละอันกันสังขารความปรุงดีปรุงชั่วกับจิตก็คนละอันกัน แยกมันไป แล้วต่อไปเราพัฒนาขึ้นไปอีกนะพอเราแยกได้เป็นส่วนๆแล้วเราก็เห็นแต่ละส่วนนั้นนะตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์ ถ้าเราดูไอ้นี้ทั้งก้อนนะ ดูไม่เห็นไตรลักษณ์หรอก นะ ตัวนี้เกิดตัวนี้ดับเนี่ยหมุนเวียนมั่วซั่วไปหมดเลยนะ มันสืบเนื่องกันแล้วก็ผัวพันเป็นกลุ่มเป็นก้อน ต้องซัดไอ้ก้อนนี้ให้แตกออกมาก่อน ก้อนนี้ เรียกฆนะคอละคังนอนหนู ทำให้มันแตกออกไป ให้ฆนะแตก คือทำความเป็นกลุ่มก้อนนี้ให้แตกออกจากกันก็คือแยกขันธ์นั่นแหละ จะแยกได้มีจิตตั้งมั่นขึ้นมาแล้วมันถึงจะแยกขันธ์ได้ บางคนก็เรียนตำรานะรู้ว่าต้องทำฆนะให้แตกแต่ไม่รู้วิธีจะทำมันไปกำหนดอะไรบ้าๆบอๆไปเสียเวลา แต่ถ้าจิตตั้งมั่นนะฆนะมันแตกแล้ว มันจะเห็นนะร่างกายเนี่ย มันถูกรู้ นะ กายกับจิตโคละอันกันนี่ฆนะแตกแล้วคือแยกออกไปแล้วนะ ขันธ์ห้าเนี่ยเริ่มแตกตัวแล้ว พอแตกออกไปเราก็จะดูตรงวิปัสสนาเนี่ยเราจะเห็นนะแต่ละตัวแต่ละตัวที่แยกออกไปนั้นนะ ตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์